กศน.อำเภอเมืองพัทลุง ภายใต้การบริหารงานของนางทัศนีรุดคง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองพัทลุง จัดกิจกรรมในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า ดังนี้ หนึ่ง โครงการพัฒนาทักษะวิชาการ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วันที่ สามถึงห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มเป้าหมาย นักศึกษาที่คาดว่าจะจบหลักสูตรในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สองร้อยห้า คน เพื่อให้นักศึกษามีคะแนนสอบวัดผลปลายภาคสูงขึ้น เพื่อให้นักศึกษามีศักยภาพที่จะศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น และเป็นประโยชน์ต่อการทำงานประกอบอาชีพ สอง โครงการอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทย และเรียนรู้ประวัติศาสตร์อำเภอเมืองพัทลุง ณ ห้องประชุมสอง สำนักงานกศน.จังหวัดพัทลุง เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความเป็นมาของชาติไทย ความรักชาติ เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ และบรรพบุรุษไทย รูปแบบการจัดโครงการจำนวน สอง วัน วันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นการอบรมบรรยายโดยคณะวิทยากรจากคอรมนจังหวัดพัทลุง วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศึกษาแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์อำเภอเมืองพัทลุง กลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการ เป็นนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ จำนวน สามสิบห้า คน สาม วันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางทัศนีรุดคง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองพัทลุง ลงพื้นที่สำรวจความเสียหาย สถานศึกษาเอกชน ที่ประสบภัยพิบัติจำนวน สาม แห่ง ได้แก่ โรงเรียนเรวดีพัทลุง โรงเรียนอนุบาลช้างน้อย และโรงเรียนบูรณพัฒน์ศึกษามูลนิธิ สี่ โครงการส่งเสริมการเรียนรู้สู่อาชีพ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้การปฏิบัติงานจริงในสถานประกอบการ เกิดความคิดสร้างสรรค์ สามารถนำมาประยุกต์ใช้ระหว่างการเรียนในสถานศึกษา กับการทำงานในสถานประกอบการ กลุ่มเป้าหมาย นักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ จำนวน สิบห้า คน ในวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ร้านปาดิโอพัทลุง และสวนเดลองพัทลุง ห้า กิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทย จัดส่งสมาชิกยุวกาชาดและผู้บังคับบัญชาระดับ สี่ จำนวน สามสิบหก คน เข้าร่วมพิธีปฏิญาณตนและสวนสนามยุวกาชาด เนื่องในวันสถาปนายุวกาชาดไทย เก้าสิบเก้า ปี ยุวกาชาดไทย ในวันศุกร์ที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สนามกีฬากลางจังหวัดพัทลุง หก มอบหมายให้บรรณารักษ์ครูกศนตำบลคูหาสวรรค์ ครูศูนย์การเรียนชุมชนบันเมาจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน วันที่ สิบเก้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงเรียนวิรนาถศึกษามูลนิธิระดับมัธยม วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงเรียนวิรนาถศึกษามูลนิธิระดับประถม โครงการอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทยและบุญคุณพระมหากษัตริย์ไทย ณ ห้องประชุมสอง สำนักงานกศนจังหวัดพัทลุง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความเป็นมาของชาติไทย มีความรักชาติ เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์และบรรพบุรุษไทย มีความสำนึกในการตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน กลุ่มเป้าหมาย นักศึกษาขั้นพื้นฐานระดับประถม มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน สองร้อยเจ็ดสิบ คน แปด มอบหมายให้นายคำพลจันน้อย ครูกศนตำบลคูหาสวรรค์ จัดโครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน หนึ่ง ชุมชน หนึ่ง นวัตกรรม การบริหารจัดการและการคัดแยกขยะในชุมชนและครัวเรือน หลักสูตร หก ชั่วโมง จำนวน สาม กลุ่ม กลุ่มที่ หนึ่ง วันที่ สิบสี่ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ที่ทำการชุมชน บ้านโคกท้อนร่วมใจ กลุ่มผู้เรียนจำนวน สิบห้า คน กลุ่มที่ สอง วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ที่ทำการชุมชนบ้านทุ่มปลีดออก มีผู้เรียนจำนวน สิบห้า คน กลุ่มที่ สาม วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ที่ทำการชุมชนบ้านป่าใส มีผู้เรียนจำนวน สิบห้า คน และกิจกรรมที่กำลังดำเนินการ การประเมินศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา เพื่อยกระดับสถานศึกษา กศน.อำเภอเมืองพัทลุง ให้เป็นศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา สรร.